9 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา กองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 ว่า กำลังพลของกองร้อยทหารราบที่ 111 ประสบเหตุเหยียบกับระเบิด ขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเส้นทางเพื่อเสริมความมั่นคง ในพื้นที่รอยต่อบ้านโดนเอาบ้านกฤษณา จังหวัดศรีสะเกษ ส่งผลให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บ 3 นาย ได้แก่จ่าสิบเอกธานีพาหา ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกัน บาดเจ็บรุนแรงข้อเท้าซ้ายท่อนล่างขาด พลทหารภาคภูมิชัยสุระ ตำแหน่งพลปืนเล็ก บาดเจ็บบริเวณแขนและด้านหลัง และพลทหารธนันชัยไกรวงศ์ ตำแหน่งพลปืนเล็ก ได้รับแรงอัดและบาดเจ็บบริเวณแก้วหู โดยผู้บาดเจ็บทั้งหมดได้รับการปฐมพยาบาลในพื้นที่ ก่อนนำส่งโรงพยาบาลทหารภาคสนาม และได้ส่งต่อจ่าสิบเอกธานีพาหา ไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจทำให้สังคมทั้งในประเทศและต่างประเทศ เห็นชัดว่าการใช้อาวุธต่อกันในพื้นที่ชายแดนยังคงมีอยู่ ในลักษณะการซ่อนรูป และถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนอนุสัญญาออตตาวาของฝ่ายกัมพูชาอย่างชัดเจน สอดคล้องกับการที่กองทัพบกได้รับรายงานเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ที่หน่วยทหารช่างได้ดำเนินการเคลียร์พื้นที่ และเสริมความมั่นคงบริเวณภูมะเขือ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเคยเป็นที่มั่นของฝ่ายทหารกัมพูชา โดยจากการตรวจสอบพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด PMN 2 จำนวน 18 ทุ่น โดย 16 ทุ่นบรรจุอยู่ในกระสอบ และ 2 ทุ่น วางแบบเร่งด่วน โดยไม่ได้ฝังกลบ หน่วยทหารช่างได้เก็บกู้ครบทั้ง 18 ทุ่นแล้ว นอกจากนี้ยังตรวจพบลูกกระสุนเครื่องยิง ลูกระเบิด และจรวด RPG อีกจำนวนมาก โฆษกกองทัพบกระบุเพิ่มเติมว่า การกระทำดังกล่าวเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการดำเนินมาตรการหยุดยิง และการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี อีกทั้งยังตอกย้ำอีกว่าที่ผ่านมา กัมพูชามีลักษณะเป็นฝ่ายริเริ่มใช้อาวุธก่อนมาโดยตลอด ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ดังกล่าว